สี่สุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสามนะคะ
ครับผม
ยี่สิบสามกุมภาสองห้าหกเจ็ดนะคะก็มีผู้ร่วมบุญมาคือเก่านะคะผู้ละเล็กละน้อยทางแม่ครูแด่ทาง ยิ้มทางแตงโมพอเขียนบักแอเนาะค่ะ ค่ะร่วมบุญมานำกันก็มีรายชื่อนะคะรายชื่อรายเสียงเพิ่นก็ นางละมุนสะพานล่านะคะร่วมสามารเจดีย์หนึ่งพันบาทร่วม บุญกับแม่ครูห้าร้อยให้แม่ครูห้าร้อยนะคะให้ยิ้มหนึ่งร้อยไอ้หนึ่งร้อยแตงโมหนึ่งร้อยนาคน้อยหนึ่งร้อย ยิ้มหนึ่งร้อย
ขอบคุณครับ
แตงโมกับไอ้
ขอบคุณครับ
แล้วก็นาคน้อยหนึ่งร้อยค่ะ อันนี้ก็ผ่านมาทั้งยิ้มนะคะนาง นางสุภัทรกองปัญญานะคะ
ของ ครับผม
ถวายปู่ห้าร้อยแม่ครูสองร้อยยิ้มสองร้อยนางน้อยหนึ่งร้อยค่ะอันนี้ของนาคน้อย นี่ของยิ้ม
ขอบคุณครับ มันม่วนใหญ่ดอกมัน
ค่ะหลายผู้หลายคนนะคะเพิ่นร่วมบุญมาเอาอันนี้ไปถ้าขึ้นให้ปู่
ครับ
อันที่วันเกิดเนาะ
ครับ
ค่ะแม่ครูก็บอกบุญไว้นะคะ วันที่ยี่สิบเก้านะคะวัดป่าบ้านมืดร่วมสร้างมหาเจดีย์คือเก่าสะสมสร้างบุญไปนะคะสร้างเสยกะทำงานบ่หยุดบ่หย่อนเนาะค่ะเพราะว่า กะบ่นานเกินรอเนาะค่ะจักหน่อยก็สิได้ฉลองแล้วล่ะใกล้สิเห็นผลสำเร็จนะคะแต่ว่าเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะตามงบนั่นล่ะ ค่ะแม่ครูก็มีน้อยแม่ครูก็เฮ็ดไปน้อยมีหลายก็เฮ็ดไปหลายเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่ขาดเนาะค่ะเดือนละสองเที่ยเนาะค่ะเฮ็ดถวาย สร้างเนาะค่ะร่วมสร้างร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเทิงพร้อมกับแดนนรกบ่ใกล้แล้วล่ะติเฮียนแดนนรก
ยังจ้ะ
<laughs> แดนนรกก็เหลือแด่อยู่
เหลือ
ค่ะเก็บเก็บเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดควบคู่ไปเพราะว่ามีช่างผู้เดียวช่างผู้เดียวที่รับไว้หั้นนะ
เจ็ด
ครับผม
ก็เลยปู่ว่าบ่จะต้องด่วนว่าซั้นปู่ว่า
เขียนชื่อเขา
ให้ให้ว่าบ่ต้องรีบค่อยเป็นค่อยไปให้เพิ่นได้ร่วมบุญนำให้เพิ่นได้สร้างบุญไปนำกันเนาะค่ะ
ครับผม
สำหรับผู้บ่มีโอกาสอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะร่วมบุญมาผู้ละร้อยสองร้อยค่ะผู้ละสิบเจ็ดบาทเก้าสิบเจ็ดก็มีติบาทน้อยมื้อนี้
อือฮึ
<laughs> ค่ะบ่เป็นหยังนะคะเพราะว่าเราก็เฮ็ดตามงบเรามีนั่นล่ะ ค่ะค่ะการทำบุญเราก็บ่ได้
ครับผม
ถือว่าไปเรี่ยไรไผเนาะค่ะเพื่อให้เฮ็ดออกจากจิตจากใจเราพอใจอยากเฮ็ดจั่งซี้น่ะค่ะ ก็จั่งทักมานะคะก็คันเราบ่พอใจเฮ็ดก็บ่เป็นหยังเราก็เบิ่งซื่อๆก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ บ่นั่นบ่ได้บีบบังคับกันค่ะก็มีผ้าไหมเนาะค่ะเพิ่น ถวายปู่บ่ผู้ใดก็แม่
แม่ แม่บายศรี
อุ้มของแม่บายศรีบ่
อืม
ค่ะ
บายศรี
เออ ยาย
อืม ปู่ใหญ่
คุณแม่ยายทอ คุณแม่ทองดีนะคะ เวียงพัดนะคะ คุณแม่บายศรีร่วมสร้างมหาเจดีย์กับองค์ปู่เนาะค่ะ ซึ่งผ้าไหมเนาะค่ะ เพิ่นฝากมา สูทปู่อันแล้วเลยได้ยิ้มบ่ทันใส่เบิ่งเพิ่นตัดใหญ่ใหญ่
อ๋อ ครับผม
<laughs> เพิ่นอันแต่เป็นผ้าไหมผ้า ผ้านี่ล่ะ
ครับ
เออ เป็นผ้าแพรเป็นผ้าลายผ้าแพรน่ะ
ครับ
นี่ล่ะ
ทำไมงาม
เออ ผ้าไหมใส่เข้าแล้ว เดี๋ยวแม่ครูสิใส่ให้ ยิ้มถ่ายรูปเบิ่งยังมันสิใหญ่คักบานเพ้อเว้ออยู่ <laughs> เฮ็ดให้ใส่สบาย
ครับ <chuckles>
ปู่ให้ปู่เต้นว่าซั้นคือมันสิลากดินบ่ใหญ่ใหญ่อีหลี
<chuckles> ครับ
ผ้าแพรเพิ่นเอามาผืนบักใหญ่เลยค่ะ แม่ครูก็เลยไปตัดแต่เป็นไหมแท้ค่ะ
ครับ
นี่ก็ไหมคือกันเนาะค่ะ
ไหมแท้เลยครับเนี่ย
เออ หลายชุดอยู่ตัดมาของปู่สามชุดล้วนๆเลยของปู่ มีแต่ว่าบอกว่าบ่ให้ตัดอึดอัดนะเพิ่นก็เลยเฮ็ดใหญ่
อืม
<laughs> บัดนี้ผู้ใหญ่ก็ใหญ่เติมบาดนี้ บ่เป็นหยังดอกเนาะ ว่าแต่ปู่เลาว่าชุดเลาสิเก่าเลาเปลี่ยนชุดใหม่เลาว่าให้ใส่ชุดใหม่แหน่ว่าซั้นเพิ่นก็เลยเอาผ้าไหมมาให้นะคะ ค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆนะคะ ที่ร่วมบุญมาซุผู้ซุคน ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยวันที่หนึ่งมีนาซุผู้ซุคนเด้อค่ะ สาธุค่ะ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุครับ
อ้าวบัดนี้ก็ได้
เมื่ออื่นนี้มาฆบูชานะ
เออ โอ้ มื้ออื่นวันพระนะคะ มื้ออื่นวันพระแม่ครูก็สิได้หยุดเด้อค่ะเด้อ หาแขกไปไทมาเพิ่นบ่รู้จักเนาะ
ครับผม
ค่ะ มื้ออื่นบอกไว้วันพระ มื้ออื่นวันมาฆบูชา
วันมาฆบูชา
ค่ะ เป็นวันมาฆ มาฆบูชา พอดีก็ได้ถ่าย เอ็ม วี รอติดตามเด้อค่ะเด้อ อันชุดใหม่ของอ้ายนิดกับของแม่ครูนั่นล่ะค่ะ อ้อมกอดมือสังหาร คิดฮอดมือสังหารน่ะค่ะ ถ่าย เอ็ม วี มื้ออื่นนะคะ
ครับผม
บ่นานเกินรออาทิตย์เดียวได้เบิ่งนะคะ ได้เบิ่งภาพสวยๆงามๆพระเอกนางเอกนะคะ
ครับ
สุดเศร้าแล้วก็สุดซึ้ง
<chuckles>
<laughs> ค่ะ รอติดตามเด้อค่ะเด้อ
เขียนชื่อเขาบ่ถูก
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนะโมตุชีวะกะปุปะปุปะสุวังตังเจติจะขัจจะบาจะสังวะปะปะติปะโตหะสุขะ
เออ นิมนต์ปู่ตาปู่คือปะคะปู่พุ่มปู่บุญคุ้มเจ้าคือเจ้าข้าเจ้าบ้านเจ้าของสักการะกราบไหว้เทพไทยเทวาทุกพระองค์ วันนี้ไม่ใช่วันศีลแต่พรุ่งนี้เป็นวันพระ อืมเริ่มชิ้นน้อยชิ้นน้อยเริ่มจะเป็นบ้าเด้อ
ครับปู่ ครับ
แต่ว่าช่วงมาเขาอยากเป็นบ้าแค่วันชิ้นน้อยเด้ออืม
<laughs>
ผู้บางคนนะบ้ากับบ้าเพราะพ่อปวดหรอกเริ่ม
ครับปู่
เขาจะเอาไปปวดก็คือบ่บ้าไงเริ่ม
ครับ
เออขั้นว่าว่าเอาไปปวดมันก็คือปวง อืมปวงว่าว่าว่าบอไปเริ่ม
<chuckles>
หากันเทือนอืมเอาเอาแง่ว่าได้เริ่มเด้อ
ครับปู่
ระวังมันตอดเริ่ม
<chuckles>
ให้แค่กระตอดคนอยู่เรื่องแม่งอันนี้แม่งไก่เกีย
<chuckles>
พ่อบอกให้ผู้ใดคือเดี๋ยวมาหาเหี่ยง
<chuckles>
อืมก็ว่าให้ผู้นั้นคนนั่นละอืมเออมือว่างลูกกือไปหยังก็มือว่างเนี่ยลูกกืออืม
กินก้อยดึกครับปู่
โอ้ ลืม
ครับ
ลืมผู้ใดเบื่ออีนั่งลูกกือพอลืม
<chuckles> ยิ้มกับคนสวนปู่ <laughs>
อืมมันยืมมาคืนเนาะ มันยืมก็มันยืมแค่ไผ่อืมมันมันยืมแค่อีใบบุญหน้าให้คือกันยืม
<laughs>
แต่ก็คือคือคือมันยืมเนาะ
ครับ
ผู้นั้นก็คืองานเนาะโอ้คือมันคือกันให้ขี้หนีกูมายืม
<laughs>
หน้าเอื้อมันคือลูกเปิดเสื้อพออืมแค่คนแต่แรกเขาว่าลูกเปิดเรื่อง
ครับปู่ <chuckles>
เมื่อวานได้กินข้าวรู้ไหมว้ายข้างขนาดเธอเคยกินข้าวหลัง
จ้าปูต้มไก่
ครับ
อืมปูบุญมาว่าก็คือหลังวันเพราะเธอได้กินหลักเจ้าว่ามาเขาแก่เขาก็ไม่กิน
<laughs>
เขาก็หาใหายก็คือว่าค่ะอืมไม่คู่กับว่าว่างก็เห็นรู้ละว่างว่างแวบแวบเห็นแวบเดี๋ยวนี้แล้วว่าทำไมคู่กันได้ว่าค่ะอืมข้าวปลาอาหารว่าท่านได้กินก็คือว่าค่ะอืมนั่นคือปือโหงจังจะได้กินว่าค่ะแต่ว่าเขาก็บ่เป็นหยังดอกเขาก็รู้จังคือละเบิ่งลูกเบิ่งหลานรู้ว่าค่ะเอองวดว่าให้เขาว่าถือเลขเขาก็ว่าคือให้มันถือกูก็มันบ่มาขอว่าค่ะ
อืม ครับปู่
งวดนี้ขั้นเขามาทุบถูกทุบเทียนขอก็ว่าคือเขียนให้รู้เรื่องว่าท่านว่าจังคือไหมเรื่อง
ครับปู่
ให้มาคู่ไปจุดธูปเด้ออยากได้
ครับ
อืมนั่นละเออปู่บุญมาเออดูชื่อขานนั่นแหละดูขานวันมาคู่หลังไม้นั่นแหละเด้ออืม
ครับปู่
ไปจุดธูปเอาอืมเพิ่นคือให้รู้หรอกดูหันบ่มันธรรมดาเด้อ
ครับปู่
ขั้นว่าตรงว่าเขียนว่าสั่น
ครับ <chuckles>
โอ้ยสิคุยเลยคือพอว่าว่าคนผู้นี้ขั้นมันว่าตรงว่าเขียนอยู่ว่าขั้นเว้ากับพ่อมาเยอะ
ครับปู่ <chuckles>
ว่ามันเว้าเว้ากับว่าแข็งมันขึ้นเหียนอย่างนี้บ่เหียน
บ่จ้ะปู่
เหียนบ่ได้เงินเขาเพิ่นปรึกษากันว่าเริ่ม
ครับ
เทิงเหียนเทิงเริ่มเมื่อคืนบ่แข็งเกิดบ่
บ่ได้ยินครับปู่
พักกันเฮ็ดอีหยังไฟวับวับแวบแวบอยู่
<chuckles>
ไม่คู่ไปทายความสวยบ่
ครับ ไทย
เออไปทายหูว่าสั่นทายกับพักกันทายเนี่ยเมื่อคืนแคบตาว่ากันเริ่มอืมไฟช่วงนั่นน่ะ
ครับ <chuckles> ครับปู่
อืมเออแต่ว่าผู้บุญมาว่าอืมข้างเมื่อคู่มาจุดถูกก็คือเขียนให้ตรงๆรถดอกว่าข้างว่าออกข้องดอกคอยว่ามันเจ้าว่า บ่รู้เรื่อง
<chuckles> ครับปู่
โอ้ ไปร้านหมอมือความเบาหลายอย่างเนาะอืม
ครับ <chuckles>
ถามว่าไปหาผู้ผู้น่ะผู้ดื้อน่ะอืมก็เว้าอีกแบบอย่างหนึ่งเด้อ
ครับ คนหล่อพ้อกันเด้ปู่
อืมมาหาผู้บุญมาก็แค่ไปไงเรื่อง
ครับปู่
โอ้คนผู้นี้คันว่าเนี่ยกินบ่เขียนให้คนหรือพระชา พ่ออยากเห็นก็คือ อยากเห็นคนท่ากันดิ มันแม่งชอบปูตาเลยนะ แม่งว่าแม่งกัน พ่อตู่นั่นแหละพูดน่ะว่าจะคืออะไรเรื่อง
ครับปู่
เพิ่นได้บ้านหลังไม้เพิ่นบอกไงเนาะ
<chuckles>
มือบ้านมือคลองรู้แหละคือหลายเนาะยืมว่าคุณยืม
ครับ <chuckles>
เออเพิ่นว่าเพิ่นพ่อใจว่าค่ะ เออได้บ้านหลังไม้กับย้อนเจ้านั่นละว่าข้างว่าอืมย้อนปู่ตานั่นละ เออเจ้าบ่เว้าให้เขาก็บ่ฮู้จักดอกลูกหลานเขาได้ว่าข้าง ถามว่าปู่อยู่ตรงนั้นอยู่นานแล้วอืมแต่ว่ามึงไผหูดอกอืมว่าขึ้นถึงเวลา ถึงเวลาเจ้าของเพิ่นมาว่าค่ะอืมก็เพิ่นกันเท่านั้นตัวว่าค่ะ ปู่ตาก็นำไป นำไป
ครับปู่
นำไปก็เห็นปู่บุญมานั่งพ่อว่อด้วย เมื่อจะจะเฮียนจะข้างอยู่เด้อมาเป่าให้กระดูกเราคือว่าค่ะ อืม ว่าตัวเรียกตัวเบอร์เขาก็คงจักรู้เด้อเขาก็บ่ได้ว่าเจ้าดอก <laughs> บ่ได้ก็ผู้ตาดอกว่าค่ะ
ครับ
เล็กน้อยเขาบ่ฮู้จักขอเขาก็เลยบ่มาเขียนมาขอเขาก็ได้เขยว่ากันเรื่อง งวดว่าให้จำบ่ได้บ่งวดก็โก้ยแกขึ้นบ้านใหม่
จำได้อยู่ครับปู่
มันก็ออกตัวตรงเลยเหรอ
ครับ
คนลืมคือคือนะ งวดนี้เอาอย่างนี้อ่ะปู่ตาอืมอ่ะ จะพนัน กับปู่ บุญมา อยู่นั่นเด้ออยู่ ฐานนั่นอืม ว่าจะแม่นไหมเพิ่นว่าเพิ่นสิเขียนให้มันแม่นอืมแต่ว่าปู่ตาคือ แม่นทอเพิ่นบ่เพิ่นว่าก็คือระยืม
ครับ
เออเอาลองเบิ่งเนาะยืมเนาะต้องพิสูจน์พิสูจน์พิสูจน์
ครับปู่
เดี๋ยวพ่อจะให้แม่ครูไปจุดวันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่ชาวถามใช่ไหม
ครับ
หรือถามหรือคือคือ เอาไปจุดวันที่ยี่สิบแปดไป
จุดวันที่ยี่สิบแปด
ไปจุดวันที่ชาวแปดนะอืมจำไว้ก็เหียนข้าวแปดเหียนจำไว้อืม
จ้าปู่
จำไว้อีกอย่างน้อยเขียนไว้ข้าวแปด จะให้แม่ครูไปจุดธูป
จ้ะ
เออคือบ้านหลังใหม่แม่ครูนั่นแหละอืม เอาธูปไปจุดอืมไปจุดให้แม่ครูเขียนทายไปเลยอืมเอาแท่งได้กล่าวไปลูกอืม
จ้าปู่
ปู่ตาบ่เลือกให้อืมแต่ว่าปู่บุญมา จะเขียนให้ตัวตรงว่าช่าง อืม ลองเบิ่งนะเรื่องเนาะ
ครับปู่
ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นต้องดูด้วยตาฟังด้วยหูแล้วก็ดูด้วยตาอืม ถ้างั้นก็ไม่รู้ อันนี้เอฟซีรวมบุญมาผ่านมาช่างของยืม
ครับปู่
เอออ้าวลูกร้านหลายผู้หลายคนผู้ละเล็กละหน่อยไปเนาะลูกเนาะไอ้มือโขกมือดักมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญ อันนี้ก็เอฟซีผ่านมาช่างของยืมนางเยาวรักษ์ขายน้อย ปูตาอวยพรว่าเกิดให้เด้อจ้าหนูเกิดว่าที่เช้าคือแสดงว่าเกิดมือเอื้อนบอกยืม
ครับปู่
อืมอาขอให้นางเยาวรักษ์ขายน้อยเออให้กระเรื่อนกระเรื่อนทำมาค่ะขึ้นแล้วลูกเด้อขอขึ้นวิ่งให้ให้พัดให้พายออกไปมือแกซึ่งดีๆเขามาในชีวิต ถ้าอยาก อยากเลี้ยงมูลูกได้พอบ่มือปัจจุปัจจัยกะ อืมเอาพอจะเลี้ยงช่วยเด้อสิบเจ็ดบาทสิบเจ็ดเด้อลูกเด้อของขวัญวันเกิดปู่ตาให้แล้วนะสิบเจ็ดบาทอืม
สาธุสาธุครับปู่
นางสุพัฒน์กองปัญญาถวายองค์ปู่ตาผมไม่คู่แล้วก็ให้ยืมให้นาคน้อยน้ำเอามือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโมนางละมุนสะพานรากร่วมข้างจือดื้อ เออหนึ่งพันบาทพร้อมกับให้เมื่อคู่น้ำให้ ตึกเมื่อคู่น้ำให้ยืมน้ำให้น้องไอ้แตงโมนาคน้อยอืมให้กระเลื่อนกระเลื่อนทำมาค่ะขึ้นเด้อนางละมุนเด้อ แล้วก็นางมุกสิริคูณรู้พร้อมครอบครัวรวมบุญมานำมาคู่ ตึกปูจ่าหนึ่งพันบาทเมื่อครูสามร้อยน้องวันสองร้อยปัดว่าเนาะเอาหางมือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะอืมให้เจริญไปนะผู้ใดก็ได้ นอสอปาริฉัตรขานขานทอง ถวายใบคือหนึ่งคู่แก้บนเพิ่งค่ายน้ำอ้าวพอจะรับให้แล้วลูกเด้อให้นางปริฉัตรขวานทองให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพร้ายหึงๆแล้วก็รวยๆอ่ะพอรับให้เด้อบาทคือกระดาษอ่ะรู้สึกมือแห้งบาทบ่เป็นหยังเนาะ คอยดูคอย ไปขันตัวอืมคือหัวชักหัวขวางไปคือจะอื้อร่างคล้ายเหี่ยเลย เนาะ จักหยังเนาะอยู่เนาะ
<laughs>
เป็นเบื้องอย่างง่าย นอชกกุลาวงจำปาสะสมข้าง